ไม่รอช้าคำถามแรกเลยนะคะ
ครับ
คุณหมอครับคืออัณฑะข้างซ้ายเนี่ยมันเล็กลงเรื่อยๆ ต่างกับข้างขวามากครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ คือตอนนี้ผมเครียดมากเลย ไปหาหมอหมออัลตราซาวด์ลูกอัณฑะนะคะ แต่หมอบอกว่าอัณฑะไม่มีอะไร แต่เมื่อก่อนลูกอัณฑะผมมันเท่ากัน แต่ตอนนี้ไม่เท่ากันต่างกันเยอะเลยครับ
ครับ
ขณะที่แตกต่างทำผมเครียดมากเลยครับ ตอนนี้อายุ 46 ปีครับ
46 ปีครับอัณฑะนี่นะ ในคนเอเชียเนี่ยตกประมาณ 14-15 ซีซีหรือบางคนก็อาจจะ 20 ซีซีนะฮะคนไข้สังเกตว่ามันเล็กลง
ครับ
จริงๆข้างหนึ่งอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะ
อ๋อเป็นไปได้
ข้างหนึ่งอาจจะเป็นถุงน้ำแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้อีกข้างมันดูเล็กลง
ครับ
อันนี้เป็นกรณีที่1
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องไปตรวจดูว่าไอ้ข้างที่ใหญ่เป็นเพราะอะไร
อืม
นะส่วนถ้าเกิดว่ามันไม่มีถุงน้ำ แล้วมันเล็กลงจริงเล็กลงจริงนะฮะอันนี้อาจจะเกิดจากกรณีที่เช่นไปผ่าตัดไส้เลื่อนผ่าตัดเส้นเลือดขอดแล้วไปโดนเส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงอัณฑะ
ครับ อืม
อัณฑะก็จะฝ่อลงฝ่อลง หรือกรณีที่2คือติดเชื้อไวรัสโดยเฉพาะพวกคางทูม
ครับ
ค่ะ
แต่มักจะเป็นในเด็ก
ครับ
คือคางทูมแก้มบวมพอแก้มเริ่มยุบเชื้อวิ่งลงไปที่ถุงอัณฑะ
อืม
นะอาจจะลงที่อัณฑะข้างเดียวแล้วอัณฑะจะบวมฉึ่งเลยเป็นไข้สูง
อืม
นะปวดมากเจ็บมาก
ค่ะ
แล้วพอหายอัณฑะข้างนั้นมักจะฝ่อลง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้นะฮะหรือมีการผ่าตัดบางอย่างเช่น ผ่าไส้เลื่อนผ่าเส้นเลือดขอดแล้ว ท่อน้ำอสุจิเนี่ยมันวิ่งมาจะวิ่งคู่มากับเส้นเลือด
ครับ
แล้วไปตัดหรือไปผูกโดนเส้นเลือดแดง
อืม ครับ
ที่ไปเลี้ยงอัณฑะก็เป็นไปได้ครับ
แต่มันไม่น่ากลัวเหรอเห็นคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม
ครับ คือไม่ต้องกลัวแล้วอายุ46 หนึ่งน่าจะมีลูกพอแล้ว2ถึงยังไม่มีลูกยังไม่ได้แต่งงานปกติคนที่อัณฑะไม่ลงถุงข้างหนึ่งแล้วต้องตัดทิ้งเนี่ยแล้วมีอัณฑะข้างเดียวส่วนใหญ่ก็มีลูกได้ตามปกติข้างเดียวเพียงพอไม่น่าจะมีอันตรายมาก
ก็มี สเปิร์มมีลูกได้
อืม
แต่ถ้าให้ผมตอบผมคงตอบไม่ได้ว่า
ครับ
มันฝ่อจริงหรืออีกข้างมันใหญ่ขึ้น
ก็ต้องเข้ามาตรวจเช็คด้วยใช่ไหม
ก็ต้องมาตรวจดูว่าฝ่อจริงไหมแล้วถ้าทำอัลตราซาวด์แล้วบอกหมอทำอัลตราซาวด์แล้วบอกว่าขนาดมันเท่าๆกัน
ค่ะ
ครับสบายใจได้
ก็ต้องเชื่ออัลตราซาวด์
ค่ะ
อัลตราซาวด์มันวัดความกว้างยาวสูงได้
ผ่านการตรวจจากคุณหมอเรียบร้อย
ใช่ครับ อันที่บวมนี่น่ากังวลกว่า
อืม
เช่นเป็นถุงน้ำเป็นเนื้องอกอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ ก็ไปพบคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ
มาโดนคลำครับผม
รักคืออะไร